กินสแตมป์ดีพี่น้อง ส้มตำ มันจะออกเย็นๆ คือตักต้องโอนล่ะ เด้อ แบบ ทางเสียงข้อยก็ยังคือเก่าล่ะจ้ะ มาเด้อ แซ่บๆ หอมคือเห็ดหยังเด้อ เห็ดบ่คุกก็แซ่บ โอ้ย เห็ดบ่สุกก็แซ่บตัวละ <laughs> มีแนวโชว์แนวอ้างหลายอย่าง <laughs> เขาได้อีหยังมาโชว์แล้วอ้างหลายอย่าง ใหญ่คักนี่ <laughs> สวัสดีค่ะ สาวเดือนจ้า มาพบมาพ้อกันคือเก่ากับพี่น้องค่ะ มีแนวโชว์แนวอ้างหลายอย่างอีหลีจ้ะ วันนี้สาวเดือนได้กุ้งลายเสือตัวใหญ่เลย <laughs> ตำซั่วค่ะพี่น้องค่ะ รอดปะเนาะ ไอคือเก่าข่อยเนาะ <laughs> ได้ผักมาหลายอย่างเลยนะจ๊ะ เดี๋ยวสิกินให้ เคยกินบ่เห็ดอันนี้ เห็ดออรินจิ อุ้ย ชองปิญอง บ่ผิด ชองปิญอง <laughs> ฝรั่งกินสดได้ค่ะ แม่ย่ามาทำสลัดอยู่ มาบัดพี่น้องจ๋า บ่มีแนวจวดได้จ้ะ ข่อยไอ ผักข่อยก็ได้อันนี้มาค่ะ อะไรนะ กระเจี๊ยบ ผักบุ้ง ผักขาบ้านเฮาคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะ นี่มา ข่อยจะกินเห็ดสดให้เบิ่ง บ่เมาค่ะ บ่เมา <laughs> มาบัดนี้ แกะกุ้งก่อนได้บ่ ขออนุญาตแกะกุ้งก่อนนะ ป๊าด เห็นหลายเที่ยอยู่ บ่กล้ากิน มันแพง <laughs> เกรงใจสามี เออ อันนี้วันนี้ออกคนละครึ่ง ก็เลยว่าฉันออกคนละครึ่ง ฉันอยากกินกุ้ง ออกคนละครึ่ง ซื้อกับข้าวออกคนละครึ่งวันนี้ พอกินของแพงเนาะ อันนี้สองตัวนี่ 90 ยูโรได้ ขออนุญาตนะคะ <coughs> มาดคอไว้ก่อนได้บ่ กุ้งลายเสือยักษ์บ่ แม่นบ่พี่น้อง แม่นบ่ ใครเคยกิน บอกสาวเดือนนะ มากินกับส้มตำ โอ้ย เอาหัวมันไว้ก่อน เอาหัวมันไว้ อึ๊บ โอ้ มา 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 กินกับตำซั่ว คำใหญ่ๆ กันนะ รอดบ่เนาะบัด ตำซั่วแบบวันนี้ใส่บักเขือ ใส่ถั่ว แหวกทาง เสียงข้อยก็ยังคือเก่าล่ะจ้ะ มาเด้อ แซ่บๆ ครับ
แซ่บ madame.
Tout bon. ครับ ขอบคุณคุณสามี
But you cannot eat fish and mushroom together.
ว่า
No, no, no.
ตัวเนาะลอง อันนี้เอาทั้งหัวใหญ่มาโชว์มาอ้าง กินสแตมป์ดีพี่น้อง ส้มตำ มันจะออกเย็นๆ คือต๊อกต้องโอน่ะ เด้อ แบบ อร่อยทั้งแบบ แบ่งกินเนาะ มา ซิมเห็ดให้เบิ่งก่อน กินสดได้ค่ะ กินปลาแดก หวาน หวานก็คือกลิ่นเห็ดพร้อมค่ะ หอม หอมคือเห็ดหยังเด้อ เห็ดบ่คุกก็แซ่บ โอ้ย เห็ดบ่สุกก็แซ่บตัวละ ครั้งแรกค่ะ เห็นย่ากินแต่โดนแล้ว แต่บ่กล้ามากิน <laughs> เพิ่นเอามาเฮ็ดสลัด แซ่บ เคยกินบ่เห็ดเหลืองๆ ไหมจ้ะ เห็ดทำๆ สีเหลืองๆ พอปอกแล้วข้างในดำๆ นะ รสชาติคือกันเลย นี่ตำไม่เผ็ด กว่าไอ กรอบ แซ่บอีกจ้ะ มาเด้อ บ่เห็นกุ้ง กินง่ายหลาย เดี๋ยวแบ่งกินจ้ะ ใหญ่จริงนะ สองนี่โตจักขีดบ่เดียว 2 ขีดหรือเปล่า ตัวละขีด โดนได้กินจ้า ของแพง กินดูบ่ได้ค่ะ บ่มีเงินซื้อ ครับ <laughs> ของแพงก็แซ่บเหมือนกันนะ อันหัวเนี่ยมาโชว์ค่ะ เขาเห็นกะหล่ำอันนี้บ่ กะหล่ำออกม่วงๆ บ่ งามๆ เอามาโชว์ มันงาม เอามาคั่นส้มผักบ่พี่น้อง แบบไม่ซั่วก็มี บ่อายมือ ตำซั่ว มันผักกรอบๆ กรอบ เป็นคนมักกินหัวกุ้ง มันสิมีมันเนาะ อยากแกงหน่อไม้อยู่ ว่าสิแกงหน่อไม้หรือว่าหมกหน่อไม้ดี ก็จะเล็มอยู่ แซ่บอยู่จ้ะ หมูเมาค่ะ ฝรั่งเขากินดิบ มาทำสลัดค่ะ จริง ข้อยเมาอย่าลืมมาปลุกข้อย <laughs> ไว้ก็ได้ เห็ดแชมปิญองเป็นเห็ดปลูกนะคะ เห็ดปลูก เห็ดเผาะ เพาะขึ้น ก็ลองมากิน พากันไปซื้อกับข้าว แบบ กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งอยู่ตรงหูค่ะ กลับมาใหม่ เอาปุ้นลงไป ยั่ว ว่าตำบ่เผ็ด เผ็ดอยู่เด้ล่ะ แซ่บอยู่ กรอบมาก เอามากินหมูกระทะ ปิ้งย่าง ผักอันนี้แซ่บ ทำหมูกระทะ แซ่บดี กินเนาะ กุ้งเหลือตัว เอาไปผัด ผัดใส่ข้าว ข้อยกินแต่หัวไป ข้อยมักกินหัวมัน เอาไปแต่ผัดใส่ข้าวให้ลูก อิ่ม ตัวใหญ่ก็อิ่มเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าข้อยเป็นคนบ่ค่อยมักกินโตกุ้งแล้วค่ะ ตัวใหญ่อยู่ ใหญ่ส่ำหน้าอยู่ <laughs> กินแต่หัว มักหลาย หม่องมันๆ หม่องแบบ ตรงมัน ตรงหัวมัน หัวกุ้งอะ เอาละค่ะพี่น้องค่ะ มักคลิปนี้ของสาวเดือน สาวเดือนก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามรับชมเป็นกำลังใจนะจ๊ะเด้อ พ้อกันคลิปหน้า อยู่ดีมีแฮง มีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกผู้ทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ